อันยองยอง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ เราอยู่กับคลิป Reaction นะคะ น่าจะเป็นคลิปวิดีโอตัวสุดท้ายและท้ายที่สุดแล้วหรือเปล่าของนางอ่ะ เอส พี ฮินาบะคางุยะฮิเมะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่น้องจะได้กลายเป็น เอส พี นะคะ อ่า นั่นแหละกับร่าง เอช พี นะ เพราะว่าเขา NetEase นะคะ ได้ปูทางมานะคะ เกี่ยวกับม้วนผนึกแห่งความทรงจำนะคะ ทั้งสี่บทนะคะ ไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ทุกคนเออ ไปดูกันนะเธอดีมากเพลงดีมากแนะนำให้ไปดูนะ End Credit ก็ดีฉันชอบมากเลยสำหรับม้วนผนึกนะ คือเก๋ อ่ะนั่นแหละประมาณนั้นนะ เพื่อให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า reaction ของตัวอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ Full ซี จี นะคะอ้าวผิดอัน <laughs> เปิดคนละคนละอันนะคะ อยู่ไหนวะ Full ซี จี นะคะ เออ อ้าว อ้าว เกิดอะไรขึ้น ทำไมเปิดไม่ได้ล่ะ เวเอาโอเค อ่ะทุกคน เดี๋ยวฉันไปแปลงคอมก่อน เดี๋ยวเจอกัน อ่ะทุกคนฉันกลับมาละ เออ มันฉันคอมมันแกงฉันนะเธอ นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ มันแกงฉัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในเรื่องของการ Full ซี จี เอส พี คาวิยะฮิดะอะไรนะ ฮิดะ เอ่อ คาวิยะฮิเมะนะคะ เออ มาดูกันดีกว่า เออ เริ่มงงละ เออ เสียงมันจะดังไหมนะ ขอตื่นเต้นเร้าใจเร้าใจหน่อย เปิดมาก็เสียงเมาละ สามสิบไปละ
かぐや姫。
อุ้ย สกีฮิเมะร้องเหรอ อุ้ย นี่ร่างผมดังนี่
聞いて。かぐや姫。
อีพวกนี้อย่าบอกว่าจะได้ร่าง เอส พี โอ้ยนี่น้องกระต่ายถึงเวลาแล้วป้าเธอ เธอว่าถึงเวลาไหม ฉันว่าจะถึงเวลาแล้วนะ <laughs> น้องจะตุ๋ยเย่แล้วทุกคนเอ๊ะ อ๋อ เสียงเด็กหัวเราะนะคะ อืม
そうね。一番可愛いのを選んであげる。
อ๋อ สมัยลงมาใหม่ๆปะ อุ้ยใจเอ็นเอ็นละ อืม
可愛い金魚さんがいるの。見て。
ผมมันเป็นอย่างนั้นเลยเหรออีนางปลาทองอ่ะ อืม วินางกระต่ายตามมาด้วยว่ะ อ๋อไม่ใช่ ผมดำสวยเนาะคางูยะอ่ะ อ่ะยังไง โลมโลย มาแล้วเธอ มาแล้วไอ้คนนี้ มันหนีไปเลยเหรอ ที่มันเนินเขาที่อิซุกิฮิเมะตายนี่ อุ๊ยอะไรอ่ะ อ๋ออีเอ็นละมันรู้อยู่แล้วใช่ไหม อีกบคือหลอนมากเธอ ทุกคน ตายไปแล้วเธอ อืม อินาบ้า อุ้ยน้องมีหูเป็นปีกด้วยอ่ะเธอ ไม่ละไอสายนี่นะตอนนั้นก็มี
かぐや姫。
เอามันจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ อีนางคางูยะ น่าจะจำได้นะ อุ้ยจากคุยเป็นธนูเหรออุ้ยทำไมร้าย โอ้ไม่ ไม่นะน้อง เดี๋ยวมันก็จะมัวแต่ร้องไห้อยู่นั่นแหละอีคางูยะอีเวนโอ้ย ตายปะอ้องไปเลยไหม ขิดไปเลยปะ มันร้องอยู่นั่นแหละ
みんなのことを忘れたくないの。
เออ โอ้ตายแล้วล่ะรอบเนี้ย สังหารให้หมดนะ มันจะยิงเพื่อนมัน ไม่นะ อ๋อเป็นละอีปลาทอง
かぐや姫様、地上の罪人をかばってはなりません。汚れた世界の者が
ใครอ่ะ
月の宮にとどまることなど許されません。
ใครอ่ะเมื่อกี้
野原へ放ったのは
อุ๊ย
せめてもの情けです。
ごめんね。
ซึกิฮิเมะคุเมเนะขอโทษนะหรือเปล่า อุ๊ยปลาทอง ไกลล่างแล้วเธอ เออ ตบครั้งเดียวแตกหมดจ้าอีพวกนี้ อุ้ยมันเป็นเศษแก้วเศษกระจกเนาะฉันชอบมากเลยอ่ะ อุ้ยเครื่องดนตรี อุ้ยปิ่นปากอะไรสักอย่างเยอะแยะมากมาย อุ้ยไม่น่าสี่สิบหกห้องวังกลางเธอ มันไม่กลัวเลยเลยเนาะอีกระต่ายเนี่ย โอ้ไม่ โอ้กลายเป็นกระต่ายน้อยแล้วเธอ อุ้ยเขายังยิ้มไม่จัง กลายร่างเลยปะ กลายร่างเลยไหม ฉากนี้มันกลายร่างนี่ ใช่ไหมในตอนอัญเชิญอะ
一族の迎えを拒んでまで、その汚れた魂を受け入れるのか。
แปลงร่างเลยลูก แปลงร่าง
自らあやかしに身を落とそうとするそなたに、
ตุบ
月の民として生きる資格はない。
เออ
もう一つお願い事をしてもいいですか？
รุนยิ่งกว่าเธอ
かぐや姫に私よりももっと素敵なお友達ができて、これからの毎日を
งงมาก
今までよりもずっとずーっと幸せに過ごせますように。
อุ้ยอยากรู้นะพูดว่าอะไรอ่ะน่าจะซึ้งน่าดูนะทุกคน
かぐや姫、
คายะฮิเมะ
あなたは一人じゃありません。
โอ้นี่ไงซึกิฮิเมะ
みんなのところに戻りましょう。
เอาเป็นภาพสีแล้วใช่ไหม ขาวดำอุ้ย อุ้ยเหมือนแบบแฝดอินจันเลยอ่ะเหมือนพระอาทิตย์กับจันทรา โอ้มันไปเอาปีกของอีนี่มามันก็เลยเป็นปีกนะทุกคนมันไม่ใช่นกนะ
あの冷たい世界にいるより、私はみんなと
ตาอีกบก็ยังหลอนอยู่
一緒にいたい。
แค่นี้เหรอ
あなた、そこそこ強いみたいだ
し、特例として参加させてあげてもいいよ。
เออ เดี๋ยวก่อนนะมันจบเร็วไปไหม
私は世界一可愛い金魚姫なんだもん。
มันเร็วไปเธอ
役に立ちそうなやつは多めに見てあげるんだ。
ฉันว่ามีต่อค่ะ
これこ
คือแบบ
そ世界征服者の器。
มันเร็วไปไหม มันเร็วไปไหม
参加したいな。
ฉันยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
とも言ってないぞ。
เดี๋ยวก่อนนะ
かぐや姫ちゃんの結界もなかなかすごいね。
เออ
来年お花見の季節になったら
ใครพูดวะ อีปลาทองปะเนี่ย
世界征服の夢はきっと叶ってるはずよ。
เออ
<laughs> みんなで集まるのも楽しいわ。
เอ้ยหรือว่าอีซึกิฮิเมะตอนเด็ก
約束よ。みんなは私と一緒に世界征服するの。
อ๋อ อีปลาทองจริงๆ
ん？
โอ้นี่ทำไมมันเห็นไหมมันเตี้ยเธอ
セレスちゃん、ちゃんと聞いてるの？絶対また一緒に来ようね。
เออ
みんな、
ทุกคน
ありがとう。
อะไรกันต่อกันไซแมท
約束だからね。
สัญญาแล้วนะ
うん、
อืม
約束。
เออ สัญญา โอ้ย อีป้าเอ็นเอ็นลากับนี้คือไม่แก่เลยเหรอ กับพี่หวนสองคนนี้ เอส พี แน่นอน จบแค่นี้เหรอเธอ มาแล้วเทนงู อ๋อ มันปูทางเพื่อไปเนื้อเรื่องต่อไปฉันว่าไม่จบเธอ นางเอพี ฮินาบะนะ คาฮุยะฮิเมะน่ะ มันจะต้องมีเรื่องราวอะไรต่อแน่นอนเลยฉันว่านะ เนี่ยเขาถึงเนี่ยมันถึงมีข่าวมาว่ามันจะปรับ นางโอเทนงูไง กับนางทาคิไง ทาคิก็เป็นพระจันทร์ไง เออ เรื่องราวนะ โอ้เห็นเขาบอกว่านางเทนงูมันเคยอยู่ที่นครสวรรค์ นครจันทรามาก่อนนะ เออ แบบตระกูลของนางเผ่านางอะไรแบบเนี้ย อุ้ยน่ารักนะพี่หวนมันอะไรจะเก่งสักทีครับพี่ ชุดนี้มาตั้งแต่สมัยไหนละ แปดร้อยห้าสิบปีก็ชุดนี้นะคะ น้องปะทองดูน้องปะทองดูยศน้องเขากลายเป็น เอส พี แล้วนะ เออ หน่อยเจเอ็นเอ็นลาก็เหมือนกันเมื่อไหร่ควันเจจะนี่สักที ไปหมดละแกงนี้เธอ แค่นี้เหรอ แบบแปลงร่างเนี่ยฉันชอบฉากนี้มาก ฉากนี้เหมือนใครเคยเล่นเกมเศรษฐีไหม <laughs> มันจะมีตัวหนึ่งพระอาทิตย์ตัวหนึ่งพระจันทร์นะตัวเนี้ย อุ้ยคือเก๋มาก แล้วก็กลายร่างนะ เนี่ยฉันว่าอีกระต่ายนี่คือซึกิฮิเมะเธอ เนี่ยแล้วก็กอด แล้วก็มันก็เอาปีกมา แล้วก็กลายเป็นอะไร หกนางฟ้าหกปีกก็คืออะไร ลอเลี้ยว <laughs> ก็คือ skin ลอเลี้ยวนะคะ เข้าไปก็คือมี skill ลอเลี้ยวนี่ก็ไม่แปลกเลยนะใน arena เนี่ย ฉันก็ไม่แปลกใจถ้ามันจะบิงแล้วก็ตีนะ <laughs> ปล่อยเสี้ยวพระจันทร์แมปแมปนะ แล้วก็กลางอาณาเขตจันทานะ อันติ <laughs> แล้วก็บิงไปบิงมานะเธอ เธอฉันว่าใช่แน่นอนเลย นั่นแหละทุกคนก็ประมาณเนี้ย โอ้ยไม่อิ่มมาขอเยอะกว่านี้ได้ไหมอ่ะ ขึ้นชื่อว่า Full CG ทั้งทีเธอมีแค่นี้หรอให้ฉันดู เธอปูมาสี่ตอนแล้วเธอมาตกม้าตายอันนี้ด้วยนะ โอ๊ย เธอมันมันจบไม่รู้เรื่องอะ แค่นี้หรอ แค่บอกว่าจะต่อสู้แค่นี้หรอฉันว่ามีต่อ ยังไงก็ต้องมีต่อ เดี๋ยวรอดูว่ามีไหม เออ ฉันไม่ยอมเด็ดขาด ถ้าจบแค่นี้ รับไม่ได้ ฉันรับไม่ได้ แบบว่ากลายร่างเสร็จแล้วก็จบเลย แค่นี้ไม่มีต่อใดๆทั้งสิ้น โอ้ งง นั่นแหละทุกคนประมาณนี้ละกันสำหรับการ reaction นะคะ ก็นี่แหละประมาณนี้ของนาง เอส พี นะ แล้วทุกคนละดูแล้วมีความรู้สึกยังไงก็ ช่วยอะไรนะ ร่วมกันนะ พูดคุยใต้ล่างคอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะ เออ เดี๋ยวเราก็มาเม้ามอยกันใต้ล่างนี้แหละ แต่แบบ ไม่รู้อ่ะ ฉันว่าสี่ตอนหน้านั้นมันทำได้ดีมากเลยนะ แต่อันนี้มันดูไม่อิ่มอ่ะ <laughs> ฉันไม่อิ่ม ฉันอยากรู้มันจะเป็นอะไรต่อนะทุกคน โอเค นั่นแหละประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน เออสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละการ reaction ที่ไม่อิ่มนะคะ เหมือนกินข้าวแล้วไม่อิ่มนะคะ ฉันงงมาก เออโอเค ไปละ แล้วเจอกันนะคะใน reaction หน้าหรือคลิปต่อๆไปนะทุกคน เออ ฝากด้วยละกันนะคะ ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AJUMMAS Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันยอง เย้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  เย้ทำไมวะ งงเหมือนกัน อืม